หลังจากไม่เจอกัน ยี่สิบแปด ปี ไปเจอกันครั้งแรกในห้องซ้อม
ใช่ค่ะ
คิดถึงมากๆอ่ะ
ไม่อยากกอดเนาะ
ก็เป็นหน้าที่บีครับที่ต้องไปส่ง
อ่ะก็นั่งในรถอย่างนี้ไงเขาก็จับมือแล้วเขาก็มองหน้ามองหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะทางไหนก็เลยแบบว่าอืม
โอ้
พอพอเขาซบอย่างเงี้ย
ย
เราก็ไม่ใช่แบบตัวแข็ง เราก็แบบมีรูป
อ่า
มีมีแบบ ขอกอดได้ไหม
อ่า
เออเขากอดได้ไหมอืมได้อ่าก็เลยกอดก็
แล้วยังไงฮะ
ก็
กอดไป
ก็
เออ พี่บีก็กอดอย่างนี้เลย
แล้วก็ได้ถามเขาว่า รู้สึกยังไง
อ่ะ
ที่ที่ที่บีกอดเนี่ย
ครับ
โอ้ย
ให้พูดออกมา
น้ำตาจะไหล
โอ้ยน่ารักอ่ะพี่บี
น้ำตาจะไหลโอ้พี่บี ครับ
รู้สึกเหมือนกลับบ้าน
โอ้ happy เนอะ
เรารู้แล้วอะ
อือฮึ
ว่านี่คือคนที่เรารักเรารักมาตลอดอะไรเงี้ย
ตลอด ยี่สิบแปดปีคือคุยกันแค่
แต่ว่า
สาม ครั้ง แต่ว่าที่กลับมาคุยกันแบบล่าสุดแล้วต่อกันติดเนี่ยมันคือเรื่องอะไรฮะ มันยังไงฮะ มันเกิดเกิดยังไงขึ้นครับ
เรื่องงานครับ
ครับ
บีไปทัก ไอ จี เขาอยู่ๆก็ไปทักเฉยๆเลย
ครับ ฮะตอนนั้นเขาลงรูปอะไรฮะ
รูปรูปแต่งตัวครับแล้วบีก็ไปทักว่าลุคนี้ดูเท่จัง
ครับ ไปเม้น
อ่า
ว่าลุคนี้
ลุคนี้ดูเท่จัง
ดูเท่จังคือรูปนี้นะ
อ่
ค่ะ
ครับ
นี่
า
ลุคนี้เท่จัง
อ่า
นั่นชื่อ account พี่เหรอคะ บีตอปิโดค่ะพี่
ครับ
ว้าว
โอ้
เออมันขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณพี่
ก็
ถามผมเหรอ ผมไม่รู้สิ
ถามพี่บีสิคะ
ต้องถามพี่พี่บีสิ
เออเอาลืมเรื่องเรื่องเรื่องชื่อโปรไฟล์ไปก่อน แต่ทุกคนจะจำได้แล้วหลังจากนี้นะคะ
ครับ
อ่าทำไมอยู่ดีๆถึงเข้าไปคอมเมนต์พี่บี
ไม่ทราบเหมือนกันครับอยู่ๆก็
ค่ะ ใจมันพาไปเหรอ
มันไม่เคยไปคอมเมนต์อะไรของจอยเลย
ค่ะ
เรา ต่างคนแอบดูมามี
อ่า
ค่ะ
อ่าแต่รู้สึกอยากคอมเมนต์เฉยเลยครั้งนี้เราก็พิมพ์
แล้ว แล้วก็จังหวะตอนนั้นนะคะจอยอ่ะเพิ่งไป ร้องเพลงกับยุ้ยปัทมวัน
ค่ะ
อ่าช่วยช่วยเรื่องน้ำท่วมช่วยเรื่องอ่าชายแดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ามี feedback เอออยากเห็นกลับมาร้องเพลงก็เลยคุยกับยุ้ยปัทมวันว่าเออหรือว่าเราจะร้องเพลงคู่กันก็น่าจะดีเพราะว่าไปเป็นเพื่อนกันอ่ะมันก็สนุกก็อยาก
อืม
ค่ะ
ทำอะไรอย่างนี้
กลับมาฟอร์มทีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะก็เลยเออถ้าอย่างนั้นเราคงต้องมี backup เนาะ ในใจก็คือนึกถึงเขาคนแรกอยู่แล้ว
ครับ
พอนึกถึงปุ๊บเขาก็
นึกถึงก็คือเราก็คิดว่าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องหา contact ก่อนนะไม่รู้ว่าพี่บียังใช้เบอร์เดิมหรือเปล่า
อ่า
อื
อะไรยังไงค
ม
อุ้ย
ือแค่คิดยังไม่ได้หารู้หรือแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะแบบเดี๋ยวคืนนี้กลับไปหา
ครับ
contact อะไรเงี้ยก็มาเห็นเขาเม้นพอดี
ตายแล้ว
เลิศแล้วคุณจอยก็ตอบไปเลยว่าบีเหรอพี่บีคิดถึง
สับสน
มีรูปหัวใจนี่จะเรียกบีหรือเรียกพี่บีก็ยังไม่รู้แต่แต่ตาเป็นหัวใจมาเลยพอเราอ่านปุ๊บว่าเขาคิดถึงเราแล้วก็มีตาเป็นหัวใจมาด้วยพี่บีตอนนั้นเป็นไง
สับสน สับสน
อ้าวอีกรอบไหม
ใช่
มีไหม
มีครับ
ในฐานะชาวล็อก
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเออ
แล้วก็เลยพี่บีก็เลย B underscore torpedo นะครับก็เลยเม้นกลับไปว่า
อ่าให้ให้ออกตัวว่าอะไรนะเพื่อนเพื่อน
อ่าเป็นเป็นฉายาที่เพื่อนในวงการเรียกมาสามสิบปีแล้วบีไม่
ครับมันมันคืออะไรฮะ
ค่ะ มันต้องมีที่มาทำไมเขาถึงเรียกเราอย่างนั้นล่ะคะ
เออ
ก็ เล่นเล่นดนตรีบีเล่นเบสใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า
อ่า sound บีจะแบบว่าพุ่ง
โหดๆหน่อยรุนแรงแบบเร้าใจแบบชาวร็อก
กระชับโหดโหดรุนแรงอ่า
อ๋อ
อ่าแต่ว่าก็ตอบหวานนะบีคนเดิมจ้า
ครับ นี่ ครับอ่ะหลังจากเม้นนี้นะครับแล้วก็เป็นการแบบเหมือนเปิดเนาะกลับมาต่อติดกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็หลังจากนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็คือได้กลับมา
ก็โทรเลยก็คือใช่ค่ะพอเขาตอบปุ๊บก็
ก็โทรเลย
ดี เอ็ม ไปเลยว่าพี่บีขอเบอร์หน่อยเราจะคุยเรื่องงานด้วย
อ่า อ่าฮะ ครับ
อ่าเขาก็ โทรคุยกันเลยตอนนั้นซึ่งตอนนั้นพี่บีเขาก็ไปคอนเสิร์ตต่างจังหวัดค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยโอเคเดี๋ยวเรา brief สั้นๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวมีเวลาค่อยคุยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเดินทางอยู่อะไรเงี้ยอ่ะ
อืมอืม อือหือ
ก็เลยบอกว่าโอเคจอยกับยุ้ยงี้ก็เล่าให้เขาฟังเขาก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวตอนนั้นน่าจะเออแบบ
ครับ
เดินทางแบบพวกขึ้นเขาอะไรเงี้ยสัญญาณไม่ค่อยนานพอลงมาเขาก็เลยโทรกลับมาก็คุยกันจน
ครับ
เอ่อพอกลับมากรุงเทพแล้วอะไรเงี้ยถึงได้คุยงานเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็คุยงานล้วนๆ
อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นัดจนถึงจุดที่ว่าต้องไปซ้อมเพลงต้องแกะเพลงอ่าต้องแกะเพลงให้วงแกะเพลงก่อนแล้วนัดซ้อมกัน
อืม
ก็คือไป
ก็เลยมีการซ้อมร้องเพลงครั้งที่หนึ่งก็คือกับวงพี่บีและยุ้ยปัทมวัน
หลังจากไม่เจอกันยี่สิบแปดปีไปเจอกันครั้งแรกในห้องซ้อม
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
เรามีการแบบเออขอดูเสื้อผ้าหน่อยไหมว่าเอ้ยวันนี้ไปซ้อมร้องเพลงใส่อะไรดีนะอะไรอย่างงี้มีไหมคะ มันต้องสวยเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่าจิตใจเรามันโลดโผนไปถึงไหนแล้ว
เหมือนเหมือน เหมือนจะไม่มีครับก็ใส่สบายๆกันแต่ว่า
แต่ว่าน้ำหอมต้องหอมหน่อย
ตอนเจอกันนะครับมันมีมันมีแบบต่างคนก็ต่างคิดอยู่ในใจว่า
ครับ
คิดถึงมากๆอ่ะ
อืมอืมอืม
อืมใช่
คิดคิดอยู่ในใจว่า
คิดถึงมาก
อืม
อืม
แล้วถ้าเจอแล้วจะต้อง ยังไงดี จะทำยังไงดี
อืมอืม
อยากก็อยากกอดเนาะแต่เอ๊ะมันจะดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือมาคุยกันทีหลังว่าต่างคนต่างคิด
โอ้ย
อ๋
อืม
แต่ไม่ได้ทำ
อ ครับ
พอไปถึงตรงหน้างาน
ต่างคน
ไม่ได้ถามเพราะว่าด้วยบรรยากาศด้วยอะไรหลายๆอย่างเราก็ว่าไม่เหมาะมั้งอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วเราก็ดูทรงเขาด้วยว่าเขาแบบยังไง
อ่า ค่ะ
อ่าอ่า
กลัวแบบเราเป็นผู้หญิงแล้วเราเข้าไปมันก็แบบไม่
ครับ
ดูไม่สุภาพนะ
อ่าไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ยเออ เขาก็บอกว่าเขาก็ดูแล้วถ้าเกิดเขาเข้ามาก็อาจจะเขาก็กลัวจอยแบบวิอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่า
ก็
า
อ่า
คือแค่มองกันแล้วก็ ไปทำงานเถอะ <laughs> อารมณ์นั้นนะคะ
แต่แค่แค่แค่แบบแค่รู้สึกเหมือนกันทั้งสองคนหลังจากที่แบบผ่าน moment นั้นมาแล้วมาคุยกันว่าความรู้สึกคิดถึงแล้วก็แบบอยากกอดเนาะแบบไม่ได้เจอกันยี่สิบแปดปีเลย
อุ้ยแล้วคิดถึงแบบไม่ได้ไม่เจอกันยี่สิบแปดปีนะในใจที่อยู่ในห้องซ้อมนะใจคงตุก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 ทั้งคู่เลยไหมฮะ
อืม
เป็นพี่เป็น
อืม
แล้วก็เวลามองเขา แล้วเวลา สบตากันนะครับ
เอาตาประสานตาไ
อ่า
ครับ
ฟช็อตไหมไฟเบรดดูดปื๊ดเลยอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
มันรู้สึก
มองตากันไม่ได้
ดูดดูด ไม่ได้มองกันไม่ได้
ไม่ได้เลยต้องมองมองไม่ได้เลย
ทำงานอย่างเดียวทำงานอย่างเดียว
อืม
อันนั้นคือแบบเจอกันครั้งแรกในรอบ
แล้วก็ ใช่
ยี่สิบแปด ปีก็โอเค
ค่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรก็ต่างคนต่างต้องซ้อมต้องทำหน้าที่ของตัวเองไป
ค่ะแล้วเขาเขาก็รู้ด้วยว่าเราเก็บทรงเหมือนกันเพราะว่าเราเรียกเขาว่าพี่บี
อ่าซึ่งปกติเรียกว่า
อ๋อ
ไม่เรียกบีก็บีบีบีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าอ่าอ่า
แต่เหมือนข้อความอ่ะคือบีเหรอเออพี่บีอะไร งงตัวเองว่าจะเรียกว่าอะไร
ไม่แล้วจากห้องซ้อม
แต่แบบมันลั่นไปแล้วอ่ะ
แล้วจากห้องซ้อมนี่คือต่างคนต่างแยกย้ายกลับเลยไหมคะหรือไง
กลับค่ะ
แยกย้ายกลับ
อืม
ค่ะ
จนมาแบบเข้าห้องซ้อมครั้งที่สองเห็นบอกว่ามีช่วงเวลา
แยกย้ายกลับ ใช่
moment ที่แบบได้อยู่ด้วยกันสองคนในครั้งในห้องซ้อมครั้งที่สองยังไงครับเมาส์
ใช่
<laughs>
ให้
ก็
เร็วนั่นตัวเองแล้ว
พี่บีเล่าดีกว่า
ก็ก็วันนั้นเอ่อ คนที่ขับรถให้จอย
ครับ
ติดธุระต้องไปเก็บบูธของจอยครับ
มาทำขนมออกบูธ
อ่าโอเค
แล้ววันนั้นเป็นวันปิดบูธ
อ่า
ผู้ช่วยต้องไป
ใช่เวลามันชนกันกับตอนซ้อมอ่าก็เลยให้พี่เขาอะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยไปเก็บบูธแทนหน่อย
ครับ อ่าอ่าอ่า
อ่าค่ะ
ฮะ
และส่วนคนที่ดูแลจอยอีกคนนึงพูด
ผู้ติดตามอีกหนึ่ง
อ๋อมีผู้ช่วยสองคน
ครับ
ใช่
ครับ
ก็ไม่สบาย
ป่วย
ป่วย
หุย
อุ้ยจังหวะมันหมอเหม่งมากเลยอ่ะ
โทษนะ
โอ้ยกรรม
ไม่ใช่แผนเราใช่ไหมพี่จอย
กรรมเทพมาละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
แผนเรา
อ่า
จังหวะมันได้ก็
จังหวะมันได้
ก็เลยแล้วยังไงต่อพอโอเคผู้ช่วยพี่จอยไม่ว่างคนหนึ่งป่วยคนหนึ่งเก็บบูธ
ก็เป็นหน้าที่บีครับที่ต้องไปส่ง
เออ
ไม่ขอโทษนะ
แต่แต่
แก๊ปเกิบเยอะแยะพี่บี
ไม่ได้ครับอัน
ทำไมต้องเป็นเราล่ะที่จะต้องไปส่งน่ะ
อันตรายผู้หญิง
อ๋ออันตรา
โอ
ครับ
ยเออ้
ย
มีเหตุผล
นี่ดูสิ
แล้วแล้วแล้วเอ่อระหว่างนั้นเราก็คุยกัน
ครับ
ที่ระหว่างที่ซ้อมครั้งที่หนึ่งมาครั้งที่สองเนี่ย
อืมอืม
คุยกันทางโทรศัพท์ก็เริ่มเปิดใจกันแล้ว
อ่ะ
ครับ
ก็เลยขอเขาตรงๆเลยครับว่า
ว่า
ถ้าซ้อมครั้งที่สองเนี่ยเจอกันขอกอดได้ไหม
เอ้
อุ้ยพี่บีพูดเหรอ
ย เฮ้ย
ดีจัง
ขนลุกไปหมดเลยอะ
เออ
เออแล้วยังไงพอ
แล้ว พอพอเจอกันครั้งที่สองกอดกันยังไงคะไหนทำให้ดูหน่อยมองไม่เห็นภาพเลย
ยังครับยังไม่ได้กอด
อ๋อยังไม่ได้กอด
อ๋อยังไม่ได้กอด
ซีรีส์นี้ยาวนิดนึง
ฮะ
อ่ะอ่ะเล่าเร็วเล่าเร็ว
ยังไงแล้วกอด
ก็ก็
ค่ะ
เล่าไป
พอไปส่งบ้านครับก็
ค่ะ
ก็ได้อยู่กันสองต่อสอง
ค่ะ
อ่า
คราวนี้เราได้ได้ใกล้ชิดกันแบบ แบบ
มีกันแค่เราสองคนและอยู่บนรถ
พิเศษละมีแค่เราสองคนละ ก็ได้จับมืออ่าได้คุยอะไรที่มันลึกซึ้ง
อ่า ครับ
กว่าปกติ
ครับ
ครับ แล้วก็ถึงจุดที่เรา มีทวงขอกอด
อ่าฮะ
ก็คือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก่อนถึงทวงกอดทราบจากข้อมูลมาที่ช่วงจังหวะที่อยู่บนรถแล้วจับมือกัน
อ่าเป็นไงฮะ
นะฮะทางฝั่งของพี่จอยเป็นยังไงนะฮะตอนจับมือ
ฮะก็เขินไงก็
<laughs> สมมุติสมมุติวันนั้นขับรถ
ก็เขิน
อ่า
อยู่แล้วก็ไหนอาการเขินมัน moment ในรถวันนั้นเป็นยังไงนะฮะ
โอเคก็ อ่ะเดี๋ยวเล่าเล่าเราอยู่ในรถเลยคือเขาเป็นคนที่ก็แบบเป็นเป็นยังไงดีล่ะ มันถึงบ้านแล้ว
อ่าอ่า
ก็คือต้องลงจากรถ
ครับ
คนเรามันมันรู้กันอะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอยู่สองคนอีกเมื่อไหร่
ครับ
คือไม่รู้เลยอาจจะเป็นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายก็ได้เพราะว่าเรากลับมาทำงานกันแล้วปกติเราก็มีผู้ติดตามอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ ครับ
ก็เลยโอเคเขาก็จับมือเราก็ให้เขาจับมือ
อืม
อ่าแล้วพอจอดรถเนี่ยเขาว่างแล้วไงเขาก็หันมาสบตาเราเราก็แบบว่า
เฮ้ย
มองอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออก็เขินเราไม่รู้มันจะไปทางไหนดีก็เลย
เราก็เลย
ก็เลยซุกไปทางนี้
<laughs>
มุดไปในเสื้อเขาเหรอเออ
นี่ไง
มันไม่มีไม่มีที่หลบอ่ะ
ไม่หัน ไม่หันไปทางแบบประตูฝั่ง
หันไปแล้วมันก็แบบมัน
คนนั่งอะไรอย่างงี้
หันไปแล้วแต่ว่ากลัวหัวโขกกระจก
มันรู้สึกว่า <laughs> ช่วยด้วยอ่ะไม่รู้ว่าจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ก็เลยซุกอกอาจจะเพราะว่าคือเมื่อก่อนเราเคยคบกันไง
ครับ
มันไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยคนอื่นหรือเพิ่งมาจีบแล้วอยู่ดีไปซบอกมันไม่ใช่แต่ว่า
อืม
มันไม่รู้จะไปไหนแล้วนี่คือที่ปลอดภัยของเรา
ครับ
มันก็เลยไปอัตโนมัติอะไรอย่างงี้ค่ะ
แล้วแล้วตอนนั้นพี่บีทำไงฮะพอเขาแบบปุ๊บมาที่ไหล่เราแล้ว
อืม
ก็
แล้วแล้วใจก็ไม่ใจก็ถอนตัวออกมา
ก็ ก็ปกติครับก็แอนรับเลยรับ
นี
นี่ยืดอกรับเลยนะยืดอ่กรับเลยนะ
ใช่แล้วแล้วจอย
ครับ
นี่
ก็เลยอ่ะก็ถอนตัวออกมาก็ถอนตัวออกมาแบบเออแบบปุ๊บอ่ะเก็บทรงได้ละอ่ะถอนตัวออกมาอย่างงี้
อ่า
แต่แต่แต่ไม่ใช่แบบแป๊บเดียวนะนานพอสมควร
นี่เฮ้ยชอบการลง
อันนี้
detail ของพี่บี underscore ตอร์ปิโดมากเลย
ชอบนะ
คือพอแกเล่าอ่ะเราจินตนาการเป็น scene scenario ละครเลยนะ
อ่า
อ่ะโอเคซบเสร็จปุ๊บ
ประมาณประมาณประมาณนี้อ่ะลองส่ง
ไม่จริงเหรอ
จริงจริงจริง
อ่ะลองดูลองดูลองดูวันนั้นเป็นไงฮะ
อ่ะลอง
อ่ะก็นั่งในรถอย่างงี้ไงเขาก็จับมือแล้วเขาก็มองหน้ามองหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะทางไหนก็เลยแบบว่าอืม
โอ้
พอพอเขาซบอย่างเงี้ยเราก็ไม่ใช่แบบตัวแข็งเราก็แบบมีรูป
ย เฮ้
อ่
เออมีมีแบบ
ย
า
พี่เป๊กยังไงดีวะเราสองคนอ่ะ
อยากได้ไฟล์กล้องในรถจังเลย
<laughs> เดี๋ยว
อ่ะแล้วเราก็ผลักออกมา
อ่าฮะ
อ่ะแล้วทีนี้เขาก็อ่ะทวงสัญญาอ่ะไป
อ่า
ทวง
ต่อไปต่อไปต่อเลยค่ะ
ทวงยังไงทวงยังไงฮะทวงสัญญาวันนั้นพี่บีทวงยังไงฮะ
ก็คือจะจะถึงบ้านอยู่แล้วครับก็เลย
ว่าไม่ต้องเล่าหมายถึงว่าเล่นให้ดูนิดนึงได้ไหมฮะทวงยังไง
อุ้ย
อ๋อก็
ฮะ
ก็ก็ถามเขาว่า
ครับ
ขอกอดได้ไหมอ่าก็ ขอตรงๆเลยแหละครับว่า
ครับ
ขอกอดได้ไหม
อ่า
จอยก็พยักหน้า
อืม
ครับ
ได้ครับ
แล้วแล้วไป
แล้วก็เลย
ก็กอดกัน
กอดตรงไหนในรถนอกรถ
ในรถครับ
ในรถนี่แหละค่ะก็ก่อน
ในรถ ในรถมันมีอะไรหลายอย่างตรงนี้ก็เอื้อมกันยังไงฮะทำให้ดูหน่อยสิฮะ
ยังไงยังไงนะยังไง
<laughs>
ฮะ
อืม
ทำเหมือนไม่เคย
ทำเหมือนไม่เคย
<laughs> เออไหนลองดูซิเอออยากเห็นนะสิ
อ้าวก็กอดก็แบบอันนี้คือเราถอนตัวแล้วเราเก็บทรงแล้วเรา
อ่า
ครับ
ก็เก็บอ่ะเออเขากอดได้ไหมอืมได้อ่าแล้วกอดก็
อ่าแล้วยังไงฮะ
ก็
กอดไป
ก็แบบ
โอ้
เออ
ย
พี่เมย์ก็กอดอย่างนี้เลยกอดอยู่นานไหมกี่วิ
ก็ กอดแน่นเลยครับ
กอดแน่น
ฮะ
อันเนี้ยคือกอดแล้วก็แบบ เราก็คือสตันไปเลย
ครับ เห็นทางคุณ MacBook บอกว่า แข็งไปเลยใช่ไหม
ไม่หมายถึงตัวคุณจอยแข็งไปเลย
ตัวแข็งไปเลย ยังไงฮะพี่จอยตอนกอดแล้วมันแบบตัวแข็งไปเลย
เขียนให้ครบค่ะ
ก็พอกอดแล้วมันก็แบบสตันอะเออเขารู้เขารู้เขาก็เลยเอ่ยถาม
อืม
ใช่
ว่า
เพราะว่าอันนั้นเป็นกอดแรกที่
ครับ
ห่างกัน ยี่สิบแปด ปีไม่ได้กอด
อืมอืม
อืม
เราก็คิดถึงใช่ไหมเราก็กอดแน่นมาก
ครับ
แล้วก็ได้ถามเขาว่ารู้สึกยังไง
อ่ะ
ที่ที่ที่มีกอดเนี่ย
ครับ
โอ้ย
ให้พูดออกมา
น้ำตาจะไหล
โอ
ครับน้ำตาจะไหลโอ้พี่บี
้ยน่ารักอะพี่บี
ครับ
อืม
แล้วพี่จอย
ให้พูดออกมา
ครับ
แต่ก็เลยตอนนี้ก็ยังอยู่ในในอกเขาแหละมันก็เลยบอกว่ารู้สึกเหมือนกลับบ้าน
โอ้ happy เนอะ
เออตอนนั้นก็เลยเพิ่งรู้ตัวตอนนั้นค่ะว่าเออรู้สึกเหมือนกลับบ้านอ้าวความรักเราอยู่ตรงนี้
อ่าอ่า
อืม
อ้าวเรารักเขานี่
อืม
ครับ
ความรักมันมันเป็นแบบนี้หรอคือเราก็ไม่ใช่เด็กอะ
อืม
อืม
แต่เรารู้แล้วอะ
อือฮึ
ว่านี่คือคนที่เรารักเรารักมาตลอดอะไรเงี้ยก็คือแบบก็เก็บทรงอะเพราะว่าไม่งั้นคือแบบน้ำตาอ่าฮะค่ะ
อืม
โรแมนติกจังเลยอ่ะ
ครับ ใช
ใช่ค่ะ
่